เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันมิลืมเลือน พี่ๆทำงานมาเนิ่นนานถึงวันนี้ สิ่งดีๆ ที่ทำไว้มีมากหลาย เพิ่มชื่อเสียงให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่ออย่างมากมาย ใช้เวลาบรรยายเป็นหลายปี ขอให้พี่แดง พี่หมัก พี่เกสร และพี่คำขวัญ สุขกายสบายใจ การเกษียณคือสิ้นสุด คือวันหยุดที่ยืดยาว พักร้อน พักหนาว พักกายและพักใจ แม้ว่าพี่ๆจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล แต่จะอยู่ในหัวใจของน้องๆทุกคนตลอดกาล รักพี่ๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่พี่ลุยมาร่วมงานค่ะ
ทุกๆอย่างเนาะก็จะเป็นการที่ ทำให้คนเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ก็ขอขอบคุณ
มะนาวถูกหรือมะนาวแพงแถวบ้านพ่อหมักมีมะนาว5 ต้น บีบใส่ขวดไว้กินบ่ทัน แจกอย่างเดียวค่ะนะคะ ไม่ขาย แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไปถล่มสวนบ้านหัวหน้าชูจิตนะคะ มีบักลำไยแล้ว นะคะ ของพ่อหมากรออะโวคาโดเป็น
ทุนน้อยในการทำหอพัก ที่โชคดีอันดับแรกคือพอสร้างปุ๊บก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไง แต่เป็นความโชคดีที่ตอนนั้นคือโรงพยาบาลเหมาหมดเลย สิ้นเดือน ตอนก่อนนอนทุกคืนจะฟัง เทศของไอ้ธรรมะของท่านววัชรเมธีทุกวันนะคะ คือต้องเปิดแล้วก็นอนหลับทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้ฟังก็จะไม่หลับนะคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันคือจะต้องไปเขาเรียกว่าปฏิบัติธรรมเหรอคะ ที่ศูนย์ของท่านวที่อยู่เชียงรายค่ะ ต้องไปค่ะ คือเป็นความตั้งใจค่ะ คือเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นไปเห็นท่านววิ่งไปเลยค่ะ คือเข้าประชุมอะไรจำไม่ได้แต่คือวิ่ง ไปดูท่านวเลยค่ะ ก็คือประทับใจท่านตลอด
ทำบุญกฐิน บุญกฐินเสร็จก็เกี่ยวข้าวทำนาปัง แล้วก็เอาไว้ เกลือไก่เกลือ หมา หมาบ้านใหญ่ก็4ตัวบ้านเล็กก็3ตัวก็ มีหมา6-7ตัว ก็อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงมาตรฐานที่9หมดฝักหมดปลาย
ชมรมของในชมรมโรงพยาบาลชุมชนบ้างในสภาการพยาบาลบ้าง ก็จะทำงานแล้วตอนนี้ก็เป็นจิตอาสากับดูแลคนไข้ home isolate อยู่กับม.รังสิตบ้าง แล้วก็ทิพตาคลินิกบ้าง อันนี้เป็นงานของพี่แดงค่ะ เหมือนเป็นนักวิชาการนะคะ ก็เลยชอบที่จะวันนี้ก็เลยอยากขอพูดThe Last Lecture แต่ก่อนที่พี่แดงจะพูดเนี่ยพี่แดงอยากบอกว่าธรรมเนียมที่พวกเราทำอย่างเงี้ยอยากให้รักษาต่อไป ครั้งแรกที่จำได้ตอนที่พี่ต่อยจะเกษียณตู่เป็นคนไปชวนพี่แดงให้ทำเรื่องนี้ ตอนนั้นเราไม่ค่อยมีระบบอะค่ะ แต่มาถึงตอนนี้ ระบบค่อนข้างดีมาก มีทีมมีอะไรที่ช่วยกัน เพราะฉะนั้นก็รู้สึกชื่นใจค่ะ อะไรที่พี่แดงอยากได้น้องก็จัดให้หมด อย่างเช่นรูปตรงกลางเนี่ยพี่ก็บอกว่าหนู ชอบมากหนูก็จัดให้ รูปเขียนที่ช่างแดงเขียนให้พี่แดงเนี่ยพี่แดงก็ชอบมาก
น้องเกดมอบดอกกุหลาบและก็ของขวัญเป็นที่ระลึก ให้พี่คำขวัญค่ะ พร้อมทั้งอวยพรให้พี่คำขวัญสุขภาพแข็งแรงค่ะ น่ารักมากค่ะ น้องตุ้ยก็มอบดอกกุหลาบ แล้วก็มอบของที่ระลึกให้พี่คำขวัญนะคะ เนื่องในวันเทศกาลวันเกษียณค่ะ พร้อมทั้งอวยพรให้พี่คำขวัญสุขภาพแข็งแรง ว่างๆก็ให้มาเยี่ยมน้องๆที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ น้องเกดก็มอบดอกกุหลาบ และก็มอบของที่ระลึกให้พี่หมากค่ะ น้องเนมก็ช่วยเก็บภาพนะคะ น่ารักมาก น่ารักมาก
เกดไปรับของชำร่วย
บรรยายถึงความรู้สึกไม่ถูกเลยค่ะ
เวลามาOPD มองเห็นป้าหน่อยนะ เดี๋ยวยายจะมาเที่ยว อย่าลืมสวนบ้านเธอพี่หมากยังไม่ไปเลย จูมจูม รับของชำร่วยเด้อลูก ป้าขอบคุณนะคะ นู่นเลย ตั้งแต่นู่นตั้งแต่นู่นนานมาแล้วนานมาแล้ว นานมาแล้วทรงผมลิซ่ามากวันนี้ สวยมากเลยนะคะ กล้องนี้ด้วย กล้องนี้ด้วย
ใจหาย น้องปุ้ยมอบดอกกุหลาบให้พี่แดงนะคะ น้องเนมก็ช่วยเก็บภาพค่ะ สวยทั้งสองเลยค่ะ สวยทั้งพี่สวยทั้งน้องเลยค่ะ แล้วก็มอบของที่ระลึก ให้พี่แดงค่ะ ขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะ นี่น้องเกดค่ะ น้องเกดก็มอบของที่ระลึกให้พี่แดงด้วยค่ะ
หมดเวลา รูปสวย
น่ารักมากเลย น่ารักทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ อันนี้พี่นุชนะคะ พี่นุช มอบดอกไม้ให้พี่แดงค่ะ และก็มอบของที่ระลึกให้พี่แดง เอาไว้ใช้ หลังเกษียณค่ะ เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ พี่แดงจะเวลาใช้ผ้าเช็ดตัวจะได้คิดถึงน้องนุชนะคะ รักพี่แดงมากค่ะ เกษียณแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมน้องนะคะ ซื้อของมาฝากน้องด้วยก็ดีค่ะ ที่โรงพยาบาลค่ะ อันนี้ พี่นุชมอบของที่ระลึกให้พี่เกสรนะคะ มีดอกไม้ด้วย ดอกกุหลาบด้วย แล้วมอบของที่ระลึกให้ด้วยค่ะ เอาไว้ใช้ หลังเกษียณค่ะ นี้พี่นุชมอบดอกกุหลาบให้ พี่หมักนะคะ พี่นุชมอบดอกกุหลาบให้พี่หมัก <laughs> น่ารักค่ะ น่ารัก แล้วก็มอบของที่ระลึกให้พี่หมักด้วย รักกันค่ะ รักกันมาก มอบดอกกุหลาบให้พี่คำขวัญด้วยค่ะ เคยทำงานอยู่ด้วยกันตั้งแต่อยู่ตึก2ค่ะ พี่คำขวัญนี่เสมอต้นเสมอปลายนะคะ เป็นคนขยันค่ะ เป็นคนขยันทำงาน ขอให้โชคดีนะคะ
จดจำกันด้วยนะคะ
นี่พี่แดงมาเยี่ยมถึง
พี่แดงเป็นคนไข้
คลินิกเลยค่ะ เอาของที่ระลึกมาให้น้องๆค่ะ
NCD อยู่ค่ะ โอเคค่ะ
อย่าลืมมาเยี่ยมน้องๆหนูเด้อพี่แดงเด้
ค่ะมันเยี่ยม
มาเยี่ยมเฉยๆเอาขนมมาด้วยไม่ต้องมาใช้บริการที่คลินิกเบาหวานความดันนะคะ
คิดหนักนะคะเรื่องขนมเนี่ยเก็บเงินปลายทางนะคะเก็บเงินปลายทางโอเคพอยังค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะพี่แดง
ค่ะ
ขอบคุณพี่แดงมากๆเลยนะคะไม่แถมช่วยมาให้ค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย
สวยเนาะ
ค่ะสวย
พี่แดงก็มีความรู้สึกว่ารูปนี้พี่แดงสวยมาก รูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายตอนวันเกิดของฝนทอง
มายืนด้วยไหมคะ
ยื่นค่ะยื่น
พี่แดงน่ารักมากเลยค่ะ สุดยอดสุดยอด มาร่วมถ่ายรูปกับน้องๆถึงคลินิกนะคะ รักมากมายค่ะ รักมากมาย อันนี้เป็น OPD นะคะ เป็นพี่พยาบาลและก็น้องผู้ช่วยเหลือคนไข้ ถ่ายรูปร่วมกันกับพี่แดงค่ะ พี่แดงและก็ทีมค่ะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ อันนี้ผู้เกษียณนะคะ พี่แดง พี่เกสร พี่หมัก และก็พี่คำขวัญค่ะ พี่ๆน้องๆ ชาว โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ มอบหัวใจให้พี่ๆที่เกษียณทั้ง4ท่านค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานวันนี้เป็นอย่างดีค่ะ